Cheer Up ตอนที่สี่ เมื่อนางเอกได้รู้ว่าพระเอกกำลังคบอยู่กับอีฮาจิน กัปตันทีมเชียร์ของมหาวิทยาลัยโฮคยอง นางเอกก็อึ้งไป จินซอนโฮที่กำลังจะมาถอนตัวออกจากทีมเชียร์ พอได้รู้ว่าพระเอกกำลังคบกับอีฮาจินก็เปลี่ยนใจ นางเอกเอาแต่เดินใจลอยจนจูซอนจาเพื่อนของเธอได้แต่แปลกใจว่านางเอกเป็นอะไร พอชวนกันไปกินซุปกิมจิ นางเอกก็เอาแต่หงุดหงิดบอกว่าไม่ชอบ ทั้งที่ปกติเคยชอบมากแท้ๆ ระหว่างการซ้อม นางเอกเอาแต่พึมพำเหมือนน้อยใจตัวเองว่า ใช่สิ กัปตันทีมโฮคยองทั้งสวยทั้งรวย พระเอกเห็นเธอท่าทางแปลกๆเลยเข้ามาถามว่าเธอไม่เป็นไรใช่ไหม นางเอกตอบว่าก็ไม่เป็นไรอยู่แล้วสิ จะเป็นไรได้ไง เธอรีบตอบไปเพราะคิดว่าถามเรื่องที่เขาคบกับอีฮาจิน แต่พระเอกบอกว่าหมายถึงเรื่องอาการปวดท้องของเธอน่ะที่ไม่เป็นไรแล้วใช่ไหม นางเอกเลยถึงบางอ้อ บอกว่าไม่เป็นไรแล้วจริงๆ แล้วจึงเปลี่ยนเรื่องแก้เขิน บอกให้ไปซ้อมกันดีกว่า พระเอกมองตามเธออย่างงงๆในท่าทีแปลกๆของเธอ หลังซ้อม ขณะที่นางเอกกำลังเก็บของอยู่ที่ล็อกเกอร์ มีผู้ชายคนนึงเข้ามาทักนางเอก ถามว่าเธอคือโดแฮอีใช่หรือเปล่า นางเอกสงสัยว่าเป็นใคร เขาบอกว่าวิชาประวัติศาสตร์ศิลปะที่เธอขาดเรียนไปน่ะ เขาถูกจับให้ทำรายงานคู่กับเธอ และขอเบอร์เธอเพื่อจะได้ส่งเรื่องงานที่ต้องทำไปให้ นางเอกจึงยอมให้เบอร์ไป ในขณะที่นางเอกกำลังทำงานพาร์ทไทม์อยู่ในร้านสะดวกซื้อ พระเอกเข้าไปในร้านเพื่อจะไปซื้อของ เจอนางเอกจึงถามเธอว่าทำงานที่นี่ด้วยหรอ นางเอกตอบว่ามาเข้ากะแทนคนอื่นน่ะ ขณะคิดเงินให้พระเอก นางเอกบอกกับพระเอกว่า เธอพร้อมนัดดูตัวนะ ไม่เห็นต้องปฏิเสธแทนเธอเลย พระเอกจึงอึ้งๆไป และถามเธอว่าเมื่อวานตอนเขาเมาได้ทำอะไรผิดพลาดไปหรือเปล่า นางเอกตอบว่าไม่สิ ไม่ได้พลาดอะไรหรอกต้องไม่พลาดอยู่แล้ว ก็เป็นกัปตันผู้สมบูรณ์แบบนี่ พระเอกทำหน้าเหมือนไม่ค่อยเชื่อนางเอกเท่าไหร่ นางเอกกับแม่และน้องชายกินข้าวเย็นด้วยกันที่บ้าน นางเอกไม่ค่อยกินอะไรจนแม่ถามว่าเธอโดนเทมาหรอ นางเอกถามว่าหนูเนี่ยนะ ทำไมถึงจะโดนเทล่ะ แม่บอกแค่ดูก็รู้แล้ว โดนเทมาทีไรกินข้าวไม่ได้ทุกที นางเอกรีบบอกว่าไม่ได้โดนเท แต่แม่แน่ใจว่าโดนเทมาแน่ๆ เธอบอกว่าก็บอกแล้วไงว่าไม่ได้โดนเท แล้วก็พานหันมาลงกับน้องชายว่านี่ตั้งใจทำการบ้านหรือเปล่าเนี่ย เพื่อหาค่าเรียนพิเศษให้นาย ฉันต้องทำงานหนักมากเลยนะ พอพูดขึ้นมาก็นึกได้ว่าค่าเรียนพิเศษของน้องจินซอนโฮเป็นคนจ่ายให้ คืนนั้นนางเอกจึงรีบโอนเงินคืนจินซอนโฮและส่งข้อความไปขอบคุณเขา จินซอนโฮเห็นข้อความก็รีบโทรกลับหานางเอกทันที บอกเธอว่าเงินนี่ไม่ได้ให้ยืมสักหน่อย หรือที่คืนเขามาเพราะว่าจะเทเขาแล้วหรอ นางเอกบอกไม่ใช่อย่างนั้น เงินนี่ฉันต้องคืนนายอยู่แล้วสิ จินซอนโฮขอไม่รับคืน แต่ขอให้เธอเลี้ยงข้าวแทน หลังเลิกเรียนนางเอกก็รีบวิ่งไปซ้อมเชียร์ทันที ทุกคนในทีมตั้งใจซ้อมกันมาก นางเอกและจินซอนโฮได้ลองชุดทีมเชียร์ ทั้งคู่ใส่แล้วดูสวยหล่อและสง่างามจนเพื่อนๆในทีมอิจฉา และมีทีมงานจากชมรมกระจายเสียงจะเข้ามาถ่ายทำการซ้อมด้วยพอดี นางเอกเห็นหนึ่งในทีมนั้นมีเพื่อนคนที่ต้องทำรายงานคู่กับเธอที่เคยมาขอเบอร์เธอด้วย พระเอกเดินเข้ามาเห็นนางเอกที่ใส่ชุดยังไม่ค่อยเรียบร้อย จึงเข้ามาช่วยผูกเชือกที่หลังชุดให้ และบอกว่าเธอจะทำรุนแรงกับชุดนี้ไม่ได้นะ ต้องระวังไม่ให้ชุดพัง นางเอกเกรงมือเมื่อได้ใกล้ชิดกับพระเอก พระเอกถามนางเอกว่ารู้สึกยังไงที่ได้ใส่ชุดแบบนี้ นางเอกถามกลับว่ารู้ตัวไหมว่าชอบทำให้คนอื่นสับสน ทำแบบนี้คนจะเข้าใจผิดได้นะ พระเอกถามต่อว่าทำไมล่ะ เธอก็เข้าใจผิดด้วยงั้นหรอ นางเอกจึงบอกพระเอกว่าทำแบบนี้ถ้าแฟนพี่มาเห็นเข้าจะโกรธเอานะคะ พระเอกบอกว่าก็ได้ งั้นเธอทำเองเถอะ แค่อย่าทำชุดพังก็พอ นางเอกและจินซอนโฮช่วยกันยกของขึ้นมาบนเวทีเชียร์เพื่อเตรียมจัดสถานที่ นางเอกได้ข้อความจากคนนิรนาม ส่งมาเตือนให้เธอออกจากทีมเชียร์ไปซะ เพราะมีคนในทีมจะต้องตาย นางเอกที่กำลังเหนื่อยกับการยกของหนัก จึงหงุดหงิดและบ่นว่าทำไมคนเราถึงขยันสร้างข่าวปลอมกันจังนะ จินซอนโฮถามนางเอกว่าทำไมเธอถึงไม่ชอบเขา นางเอกตอบว่าก็ไม่ได้ไม่ชอบสักหน่อย จินซอนโฮจึงขอเปลี่ยนคำถามถามว่างั้นทำไมเธอถึงไม่ชอบเขาแบบผู้ชายคนหนึ่ง นางเอกถามว่าทำไมหรอ มีแค่เธอคนเดียวหรอที่ทำแบบนี้กับเขา เขาตอบว่าก็ไม่ใช่หรอก แต่อยากรู้จะได้หายข้องใจ นางเอกบอกว่าก็ตอนแรกเธอมองว่าเขาเป็นพวกไม่มีสมอง เพิ่งถูกเทมาก็มาจีบเธอทันที ดูเหมือนเพย์บอยอ่อนหัด แต่ในตอนนี้เธอไม่ได้ชอบเขาแบบนั้น เพราะว่าเขามีครบทุกอย่าง ใจนึงก็ชอบอีกใจนึงก็เกลียด เพราะว่าถ้าเทียบกับเขาแล้ว เธอไม่มีอะไรเลย ทำให้เธอรู้สึกดูถูกตัวเอง จินซอนโฮฟังนางเอกแล้วพูดว่า แต่ฉันไม่ได้มีครบทุกอย่างหรอกนะ นางเอกบอกว่า แต่ถึงยังไงก็ขอบคุณที่มาเป็นเพื่อนกับเธอนะ แฟนเก่านางเอกที่เป็นหนึ่งในวงดนตรีที่จะมาร่วมแสดงในงานเชียร์ เห็นนางเอกจึงเดินเข้ามาคุยกับเธอ และตามตื้อเธอจะขอเธอกลับมาคบกันอีก แต่จินซอนโฮก็เดินเข้ามาบอกว่าทำแบบนั้นไม่ได้หรอก เพราะว่าตอนนี้โดแฮอีมีแฟนแล้วคือเขาเอง นางเอกก็เลยเลยตามเลยไปเพราะว่ารำคาญแฟนเก่าที่มาตามตื้อ จองซูอิล รุ่นพี่คนที่เคยแนะนำให้พวกนางเอกไปขโมยรายชื่อเพลงเชียร์ เดินเข้ามาหาพระเอกและต่อยหน้าเขาจนปากแตกด้วยความโกรธ เขาโมโหเรื่องที่พระเอกพยายามขุดคุยเรื่องทุนดำเนินงานของปีที่แล้วที่หายไป เขาบอกว่าเขาไม่ได้เป็นคนทำ แต่พระเอกไม่เชื่อและพยายามหาหลักฐานให้ได้ จนจองซูอิลเข้ามาถามพระเอกว่าที่ทำกับเขาแบบนี้เป็นเพราะยูมินเหรอ คิดว่าเรื่องยูมินเป็นความผิดของเขาใช่ไหม พระเอกตอบว่าไม่ใช่ ก็แค่ทำในสิ่งที่ควรต้องทำ คำพูดของรุ่นพี่ทำให้พระเอกนึกถึงเรื่องตอนที่จองซูอิลไปบอกกับคนในทีมว่ายูมินคบกับชินคยูจิน ทำให้ชินคยูจินได้เป็นตัวแทนของปีหนึ่ง เพราะในตอนนั้นยูมินเป็นกัปตันทีมเชียร์อยู่ พระเอกไม่ชอบจองซูอิลเพราะเป็นรุ่นพี่ที่ไม่น่านับถือและชอบเล่นสกปรก ขณะที่เถียงกันอยู่นั้นไฟสปอตไลท์ก็ตกลงมาโดนยูมินที่ซ้อมเชียร์อยู่บนเวทีจนเลือดนอง ในวันงานชุมนุมสัมพันธ์ นางเอกที่กำลังจะเอาชุดเชียร์ไปเปลี่ยน เกิดปวดท้องจึงเอาชุดวางไว้ในห้องและรีบออกไปเข้าห้องน้ำ มีสมาชิกในทีมคนนึงแอบเข้ามาในห้อง ตั้งใจจะเอากาแฟมาราดใส่ชุดนางเอกให้เสียหาย แต่จินซอนโฮมาเห็นเข้าซะก่อนจึงทำไม่สำเร็จ เธอเกลียดนางเอกเพราะเธอแอบชอบจินซอนโฮและรู้ว่าจินซอนโฮชอบนางเอกอยู่ แล้วเธอเองที่เป็นคนไปฟ้องกัปตันเรื่องที่นางเอกโกหกเพื่อขาดซ้อมอีกด้วยพระเอกบอกกับเธอว่าเป็นเรื่องที่ให้อภัยไม่ได้ จะบอกอีกทีว่าจะทำโทษเธอยังไง เธอจึงยอมรับผิด จูซอนจาเพื่อนนางเอก มาได้ยินตอนที่พระเอกกับอีฮาจินคุยกันว่าที่จริงพวกเขาเลิกกันไปหลายเดือนแล้ว และอีฮาจินก็มีแฟนใหม่แล้วด้วย เธอจึงรีบเอาข่าวไปบอกนางเอกทันที ทีมเชียร์จากมหาวิทยาลัยโฮคยองขึ้นเวทีเป็นทีมแรก และทำโชว์ออกมาได้น่าประทับใจมาก ทุกคนส่งเสียงเชียร์กันตามอย่างกึกก้องและฮึกเหิม ทางด้านทีมนางเอกที่ยืนดูกันอยู่หลังเวทีได้แต่ตื่นเต้น โดยเฉพาะนางเอกที่ตื่นเต้นจนมือไม้สั่น พระเอกเห็นจึงบอกกับนางเอกว่า ถ้าตื่นเต้นมากก็อย่าไปมองผู้คนทุกคน ให้มองไปที่คนคนเดียวและทำอย่างที่เคยซ้อมมาก็พอ ทีมเชียร์ของพระเอกขึ้นเวทีพร้อมกับเสียงเชียร์มากมาย โชว์ของทีม ที อาร์ ก็โชว์ได้น่าประทับใจและฮึกเหิมไม่แพ้ทีมจากโฮคยอง ทุกคนโชว์ได้ดีแม้จะตื่นเต้นกันมาก นางเอกที่ตื่นเต้นจนใจเต้นแรงเกือบจะตั้งสติไม่อยู่ ก็ได้นึกถึงคำพูดของพระเอก ที่บอกให้มองไปที่คนคนเดียว นางเอกจึงเลือกมองไปที่พระเอกคนเดียวตลอดการโชว์ และทำให้เธอโชว์จนจบได้ ผู้คนช่วยกันส่งเสียงเชียร์กันสุดเสียง และพร้อมเพรียง เป็นโชว์ที่สนุกและน่าประทับใจอย่างมาก ภาพผู้ชมที่ส่งเสียงเชียร์กันอย่างสุดเสียงตรงหน้า ทำให้นางเอกรู้สึกประทับใจและตื้นตันเป็นอย่างมาก เป็นภาพเหมือนกับที่เธอเคยจินตนาการไว้ และวันนี้เธอก็ได้เห็นกับตาตัวเองแล้ว ลงมาหลังเวที นางเอกจึงได้บอกกับพระเอกด้วยรอยยิ้มว่า มันมีอยู่จริงๆนะ ความตื้นตันแบบนี้ และคืนนั้นยังมีโชว์จากทั้งสองทีมเชียร์อีกหลายเพลง และหลังจากเพลงสุดท้ายของทีม ที อาร์ กำลังจะจบ มีคนลึกลับที่เดินเข้าไปในห้องควบคุมหลังเวทีและทำให้สปอตไลท์ร่วงหล่นลงมา ตรงตำแหน่งที่นางเอกยืนอยู่ พระเอกที่หันไปเห็นจึงจะวิ่งเข้าไปช่วยนางเอก แต่จินซอนโฮที่อยู่ใกล้นางเอกมากกว่าจึงรีบดึงตัวนางเอกออกมาจากจุดที่ยืน ทำให้นางเอกปลอดภัย ทุกคนในงานต่างตกใจกับภาพที่เห็นบนเวที รวมถึงพระเอกที่ตกใจมากเพราะเหตุการณ์เกิดขึ้นเหมือนที่เคยเกิดขึ้นกับยูมิน พระเอกรีบวิ่งเข้าไปที่ห้องควบคุมเพื่อจะจับคนร้ายให้ได้ จบตอนที่สี่ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดติดตามช่อง จะได้ไม่พลาดตอนต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ